เราจะให้คำสั่งจิต ในเวลาจ่ายเงิน จากประสบการณ์ของตัวครูเองที่ครูใช้แล้วมันเกิดผลลัพธ์จริงๆ ยิ่งจ่ายยิ่งได้รับ แต่พอวันหนึ่งเราได้รับจากใครมากๆแล้วเราไม่เคยให้ใครคืนเลย เราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย จะให้กูใส่บาตรอะไรเยอะแยะเนี่ย จะให้กูทำบุญอะไรเยอะแยะเนี่ย เงินกูยังไม่จะเหลือกินพอกินเลย จะให้กูไปทำทานกับมึงอะไรเยอะแยะเนี่ย คุณก็บ่นบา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  เนาะ ทั้งๆที่คุณเป็นคนอยากได้เอง อยากกินเอง อยากใช้เอง เป็นคนนั้นมาก่อน ทีนี้เปลี่ยนใหม่ ยิ่งฉันจ่ายไป ให้กับตัวเอง หรือกับสังคม กับโลกใบนี้ ยิ่งฉันอุปถัมภ์โลกมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่ง มากขึ้นเท่านั้น โดยที่เราจะไม่คาดหวังสิ่งใดจากใครทั้งนั้น แล้วอธิษฐานจิตให้ข้าพเจ้าเนี่ย มีความสุขพ้นทุกข์มีปัจจัย เลี้ยงตัวเองไปยังพระนิพพานด้วยเถิดครูปรารถนาที่จะไปพระนิพพานนะคะทุกคน สาธุสาธุ ขอให้ลูกอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด คิดดีพูดดีทำดี ให้สำเร็จด้วยเถิด แล้วขอให้ลูกเนี่ยอารมณ์ดีทั้งวัน ให้ลูกทั้งสองเลี้ยงง่ายๆ น่ารักทั้งสองคน มีเงินเลี้ยงดูลูก เลี้ยงดูครอบครัว ได้อย่างดี สมมติว่าเรามีหนี้ใช่ไหม ขอให้มีเงินปลดหนี้ปลดสิน ขอบารมีท่านท้าวเวสสุวรรณโนปลดหนี้ ให้มีเงินปลดหนี้ปลดสิน มีเงินเหลือเก็บ เอาไว้ปลดหนี้ปลดสิน แต่ในระหว่างทางห้ามเราพูดถึงหนี้ ไม่ต้องไปคิดหาแต่รายจ่าย ไม่เอา ไปหาไอเดีย ในการหาเงิน กฎแรงดูด โปรแกรมจิต มีความสุข มองตัวเองในแง่ดี มองคนอื่นในแง่บวก อย่าเอาอดีตมาไว้ในสมองของเรา อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ลงมือทำ แล้วก็รักตัวเองมากๆ เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปกติเคยเอาไปเม้าท์มอยซอยหยั่วกับใคร เคยเสพแต่เรื่องราวแย่ๆ เรื่องราวไม่ดี ไม่เสพแล้ว เพื่อตัวคุณเองนั่นแหละ ไม่ใช่เพื่อใครเลย ปกติ จะคิดถึง ผู้ชายคนนั้นคนนี้ ไม่ต้องมาคิดถึงแม่งมันละ มึงไม่รักกู กูก็ไม่รักมึงเหมือนกันแหละ อืม กูเคยร้องไห้เสียใจกับมึงมาเยอะเนี่ย มึงเคยรู้บ้างไหม อืม เคยเป็นห่วงเป็นใยกูบ้างไหม แม้กระทั่งผัวก็แล้วแต่ แม้กระทั่งเมียก็แล้วแต่ อืม ถ้าเราทำดีกับกันและกันแล้วไม่เห็นคุณค่ากูต่างคนต่างหา